สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปตัวอย่างการเข้า มาฝึกทำข้อสอบ ธรรมศึกษา ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวชื่อเว็บไซต์นะครับลิงก์ผมจะทำไว้ด้านล่างนะครับ เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ผมทำไว้ที่ ธรรมศึกษาชั้นตรี ผมทำไว้ครบทุกวิชาแล้วนะครับยกเว้นวิชากระทู้นะครับซึ่งผม ไม่ได้ทำเพราะว่าวิชากระทู้เป็นวิชา ข้อเขียนนะครับ ผมจะทำเฉพาะตัวที่เป็นข้อสอบอัตนัยอปรนัยนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนธรรมศึกษาชั้นโทนะครับกำลังทำวิชาธรรมวิภาคถึงฉักกะหมวด6แล้วนะครับ จะทยอยทำเรื่อยๆนะครับทำไว้นะครับวิธีการเข้ามาก็คือ เข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วก็เลือกหมวดที่จะทำข้อสอบได้เลยนะครับ หมวดบางหมวดก็จะมี10ข้อบ้าง20ข้อบ้างนะครับหรือว่า25ข้อบ้างนะครับตามแต่ว่าเนื้อหาจะมากหรือน้อยผมจะทำไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเข้ามาถึงแล้วเราจะเข้าทำวิชาธรรมะ นะครับครั้งที่1จะเป็นหมวดทุกกะกับติกะนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วตรงนี้นะครับ ระบุชื่อผู้เข้าสอบนะครับยกตัวอย่างเช่น วรรณานะครับแล้วก็คลิกคำว่าถัดไปนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลือกทำข้อสอบนะครับ สมมติว่าข้อนี้นะครับ โอเคคำว่าโอตตัปปะมีความหมายตรงกับข้อใดนะครับ อันนี้ผม ติ๊กติ๊กไปเลยนะครับผมไม่ได้เลือกนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องทำทุกข้อนะครับ เห็นไหมครับอันนี้แสดงว่ายังมีหน้าถัดไปอยู่คือข้อสอบหนึ่งหน้าผมจะทำให้แสดงแค่10ข้อนะครับดังนั้นก็ต้องทำหน้าถัดไปด้วยให้เสร็จนะครับ ก็เลือกนะครับ อันนี้ผมติ๊กไปเลยนะครับ เป็นการทดลองทำระบบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ จนกว่าจะครบทุกข้อนะครับถ้าไม่มั่นใจข้อไหนก็ย้อนกลับไปนะครับ ไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ได้จับเวลานะครับ เสร็จแล้วนะครับครบแล้วหน้าที่4อย่างเงี้ยเราก็ส่งคำตอบของเราไปนะครับส่งคำตอบปุ๊บ ส่งคำตอบเสร็จแล้วอยู่ด้านบนนะครับ นะอยู่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วเราจะดูคะแนนว่าเราส่งทำถูกทำผิดกี่ข้อกี่คะแนนก็คลิกดูคะแนนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ถ้าเป็นสีแดงนี่คือผิดนะครับ นะคำตอบที่ถูกคืออะไรนะครับข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือเราก็จะได้รู้ว่าคะแนนที่เราทำได้คือเท่าไหร่ครับ จาก 30 ข้อเราได้แค่ 11 คะแนนเห็นไหมครับ แสดงว่าเรายังไม่ผ่านนะครับ 30 ข้อควรจะได้สัก 20 คะแนนนะครับนะถึงจะถือว่าผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมข้อไหนผิดบ้างเราก็ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ไล่มานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ วิธีการทำข้อสอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะดูหรือทำข้อสอบอีกครั้งกลับไปหน้า ห้องสอบก็กดข้างบนได้เลยครับ ก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับ อยากทำต่อทำตัวเดิมก็กดหมวดเดิมนะครับ แต่ว่าข้อสอบจะเป็นระบบแรนดอมนะครับผม นะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับผมวิธีการเข้าฝึกทำแบบข้อสอบออนไลน์ธรรมศึกษา นะครับ ส่วนนักธรรมสามารถเข้าสอบได้ไหมเข้าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการเสริมทักษะความรู้เพิ่มเติมนะครับ นะ คือคอร์สเนี่ยหรือว่าระบบเนี่ยเป็นการฝึกทักษะ เสริมทักษะความรู้ให้กับเราเพิ่มเติมนะครับ เราอ่านหนังสือมาแล้วหาที่ทำข้อสอบไม่ได้ หรือว่าฝึกตัวเองไม่ได้ก็ลองทำดูนะครับผม แนะนำไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ